เดี๋ยวเราจะมาเตรียมหมูกันก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไป1ช้อนนะคะ จากนั้นก็นำหมูที่เตรียมไว้ลงไปต้มนะคะ ต้มให้หมูสุกนะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ ระยะเวลาการต้มขึ้นอยู่กับหมูที่นำมาใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าหนังมันหนามากก็อาจจะเกิน 20 นาทีนะคะ แต่ถ้ามันบางก็อาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ พอหมูสุกแล้วเราก็เอาออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปจิ้มหนังกันนะคะ วางทิ้งไว้ให้หมูเย็นสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ส้อมนะคะ จิ้มบริเวณหนังของหมูให้ทั่วนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้หนังหมูมันกรอบเวลาที่เราจะเอาไปทอดนะคะ จิ้มไปเลยนะคะ จิ้มให้ทะลุเข้าไปในหนังมันนะคะ ให้ทั่วทั้งชิ้นของหนังนะคะ เดี๋ยวจะจิ้มแบบนี้จนหมดนะคะ ทั้งหมดที่เราลวกเมื่อกี้นะคะ จิ้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาน้ำส้มสายชูที่หมูกันนะคะ เทให้ทั่วบริเวณหนังหมูก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เทให้ทั่วบริเวณเนื้อหมูนะคะ ปริมาณของน้ำส้มสายชูไม่ได้กำหนดนะคะ กะกะเอาให้มันทั่วเนื้อหมูนะคะ มีอยู่ก้นขวดพอดีใช้หมดพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทาเกลือให้ทั่วนะคะ เกลือก็ตักมาก่อนนะคะ 2 ช้อนชา แล้วเราก็ทาให้ทั่วเนื้อหมูนะคะ ถ้าทั่วเนื้อหมูแล้วเกลือเหลือก็ไม่ต้องเพิ่มเข้าไปนะคะ เหลือแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ค่ะพอทาเกลือเสร็จแล้วเราจะพลิกด้านหนังนะคะ วางแช่อยู่ในส่วนของน้ำส้มสายชูนะคะ แช่ไว้ 15 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วก็เอาออกมาพักให้แห้งนะคะ ถ้ามันแห้งเวลาเราทอดน้ำมันมันจะไม่กระเด็นมากนะคะ หรือจะใช้กระดาษทิชชู่ซับก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันนะคะ ตั้งน้ำมันให้พอร้อนนะคะ ใช้ไฟกลาง นำหมูลงไปทอดนะคะ ถ้าเราใส่ตอนนี้น้ำมันยังไม่ร้อนมากเนี่ย เวลาเราใส่ลงไปแล้วตัวน้ำมันมันจะไม่กระเด็น มันจะง่ายต่อการทอดนะคะ แต่ถ้าใส่ตอนที่น้ำมันมันร้อนมากๆแล้วเนี่ย มันจะกระเด็นแล้วเราจะทอดยากค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนได้สีที่เราต้องการนะคะ พอทอดไปจนได้สีที่ต้องการนะคะ ก็ปรับเป็นไฟแรงนะคะ เพื่อจะให้ข้างนอกกรอบนะคะ ตอนสุดท้ายเราก็จะพลิกส่วนหนังนะคะ ให้อยู่ในน้ำมันเพื่อจะให้ตัวหนังน่ะกรอบฟูนะคะ เดี๋ยวทอดต่ออีกนิดนึงนะคะ เผลอไปหยิบคะน้าแป๊บเดียวหันมาอีกทีหนังเกือบไหม้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมูกรอบ อันนี้ชิ้นสุดท้ายหนังโอเคอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยฟูมากนะคะ ส่วนตัวนี้เกือบไหม้ค่ะ แต่ไม่เป็นไรยังทานได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตัดกันนะคะ หั่นเป็นชิ้นเดี๋ยวจะเอาไปทำคะน้าหมูกรอบนะคะ โอ้โหกรอบมากเลยค่ะ ข้างนอกกรอบแต่เนื้อข้างในยังฉ่ำอยู่นะคะ เดี๋ยวจะหั่นเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ อีกสักครึ่งชิ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะหมูกรอบ เดี๋ยวจะเอาไปทำคะน้าหมูกรอบกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับคะน้าหมูกรอบ โดยใช้หมูกรอบที่ทำเมื่อกี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ